ทักทายสบายดีพี่น้องเบื้องส่วสุขคนเนาะทุกหมู่ทุกบอลพี่น้องของไทยของเราเมืองนอกเมืองหนาก็ดีเนาะมืัอนี้ก็มาพบกับพญารำคือกันเนาะมืัอนี่พญารำพึงก็สิไปลมซัดไงพี่น้องหลงง่วงน้ำวนเนี่ยพราะมืัอนี้เป็นบุญเอาข่าวรับดินพี่น้องเลยพอได้ใส่ผ้าขาวผ้านำคนอื่นก็ข้อผากกุไลกุตแซกุติตากรุตกระดิ่งกันเด้อเพื่อนกับเพื่อนใหม่จะทานผู้ชมทั้งหลายเนาะที่ให้กำลังใจพญารำตลอดมาข้อผากกุไลกุตแซกุติตานรำเด้อพี่น้องเด้อแต่พี่น้องไปพบกันมองลมซัดหมดแหละ

ตัวยานตีปน้ำหนัต uh ับลังอ๋อมานอยมาออตัวูบ่ายอยู่บ้านทำกระเพาะไปเนอะดูบ่ายขอบด้อะบดาบฮะล้นมืนะบยะไ่ได้น้ำมันจสามสีโตนะตไก่แมงได้ไปเก็บไข่กันจไข่อ๋อจากนีุ้ันีผ่าเก็บมา่ลลาดเดอละดวงนี่ ลองนียงดตามให้บ้านเหมก่นั่่่เพยยามใดตีขามาในนี่ว่าจมาขมาจกเพยยามใดบ่โอ้ยรถเลียนลายสายสีเดียนบ่มีรถเอาิลูกไ้กันนา น่ายนะมึงครับ้าร่อหินน้ำปงเขาปังอะไรวะมันโทรมางแล้วนี่ยลงหลังหนัของทู้คนดูสิเล้วเ้ยากระดูใกล้ย่ว่าผ้าเจ้านะจับหัวผ้าห่วงเห็นมากแล้วสิสิ้าเนี่ยตัดนั่ยอือใช่ดิบุได้ผมผ้า ขันเชีว้าล่างอยู่้องเด็ทไข่ไตหายพิเตไร้มือผ้าหนึ่งเปรสะพดไม่เนียเว้ยงวตัวนี้ก็เจ็บต้องเดยก็ผ้าหนึ่งเจ็บติดตแท้ๆมเ้ามืเจ็บห้องลงมากินกันได้เนึ่งิดโดนี่ส่ซอยสมบัติน้ำมคำมีบาดเ็บี่ล่ะ้ำบาแล้วขมขื่นเป็น

หยั่เด้อย่งเด้เกรงใจดยคันหน้าคันันใตมือบย่ไแ้วยับบดกรเบิดแล้วได้ทได้เขาพูดเป็นหยั่เบิรวดบตานกินแล้วเว้ยว่ก็ตกใจเนาะจ้อาเมื่อเลยเป็นกองเฮาจะเอาเมื่อเลยเป็นของเฮาจาเอาเมื่อเบิรดเทียนอะไรเส้วเมื่อเบิรดก็รักบ้านกิน

เขาหับ้ิชอาบเขาหับผิดชอาบนี่ในพระลาเตอร์พลาเตอร์ทีเดียวอ้โหมาหับผิดชอบใหญ่เหมือเด้บาดเหมืนเจ้ากัดเข่ากัดกินเข่านหมอคหาย ร้เลยาเียวอ่เดี๋ยวเห็นแม่พันลำเาเ้เออนั่นลูกเเจ้าเท้าแล้วเจ้าเนเจ้าเจ้าเจ้าเทาแล้วเหมยังยัง้นองเขาหัจะขึจบเออเจ้าเดือเท้า้าไหมาบาชิบูเบอรนะมนองคเล้ยมันใหญ่บเล้ยาังหเออาเจ้าค่าเก่ามั้เ่า

เตียนเขานางงามไลยหนอเนาะนนมิตรหยาหาอย่างนาะโมเป็นให่ไหมพี่เนี่ยเป็นใจต้นโมอะไรโมไดำก่อดูมากัน่แล้วดุ่อนนะมปใหม่ป็นใจต้นนี่นะมปลาลายมม่้ม่งยม่ย ไเอราอปีนั้นลงไปตึกเฮบ้านนี้ลงคลองอีกปีาปาป้ามไยใช่มไฟใช่กันกับีทุกรอง้หดลล่ะหดเลยันห่ดแล้วดลเด๋ยวติดขางมันนี่ใหม่นะลุงซีซื่อมาขวดหนึ่งเจ้าเก้าองอัในของกระถางีเด้อวัวได้โมโหไปต่ไป่ันมันก่ง่ได้ ยังกรได้มูอ้วนเป็นจี๊ยมาวชื่อเหล่าให้กินก็่ดชชีว้านะซีห้าก็ได้จะปลาล่าเดียวพอดีแด่ปลาห้าวพอตัวก็ไดเอ็นได้นฮาเอ็นหนอนอมันข้นยะมันยังบไดเอ็นมาต้มขาไปได้ไหมข้จไปตุ่มปิ้งปิ้งกบกองนวดเคี่ย

คือเฮานี่บเรือคนไม่จะเหลาโนสีค้ชื่อไรพี่น้องเจ็ดร้อยบาทพี่น้องไงเจ็ดพันโต๊ะเจันชิ้นโตเดือดไปพี่น้องไเพรกินโตดืสมควรหัวตัวนียโต๊พูดกันแล้วหล่ะก็เอาได้พี่น้องไปบ้านนี้ยคนอื่นสหรับพีวพ่อบาบพี่โจตองเสริมมีน้องเพิ่งเนาะทีมหน้าพบกันใหม่ไดี